รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart เด็กไฮเทค
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
นี่ก็ลูกพี่หลาม นี่ก็ลูกพี่หลาม สองคนรวมกันเป็นสามพ่อลูกและพี่หลาม <laughs> มาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
รายการของเราเนี่ยมีหลายช่วงแล้วก็มีหลายความรู้ให้เรียนรู้กันนะครับ เจอกันได้ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยช่วงแรกนี่โอ้โหสนุกมากๆ วันนี้เนี่ยอยากจะไฮไลท์เลยกับช่วงแรกนะฮะช่วงแรกชื่อช่วงอะไรนะ
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรน้องแพทบอกสิ
หลุมดำครับ
ว้าวเด็กๆน่าจะสนใจนะหลุมดำเฮ้ยหลุมดำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมช่วงแรกไปดูเลยไหมครับ
ได้
นี่คุณจะออกกำลังกายแล้วเหรอคุณฟิตขนาดนั้นเลยเหรอเตรียมตัวจะไปหลุมดำใช่ไหมครับ <laughs> โอเคไปเลยไปช่วงแรกกันว้าสนุกคิดวิทยาศาสตร์ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับชื่อช่วงว่า
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
เรานำเสนอในตอน
จะกำเนิดจักรวาลตอนที่สิบครับ
ครับผมเรื่องหลุมดำโอ้โห นะฮะ
ดำ
น้องแพทบอกว่าในที่สุดก็ถึงช่วงหลุมดำสักทีหนึ่งอยากคุยเรื่องนี้มานานแล้วนะฮะ เป็นไงฮะหลุมดำคุณชอบหลุมดำยังไงเพราะอะไร
มันมันเท่อะ
มันเท่
เท่เหรอ
มันลึกลับ
ใช่
มันดูน่าค้นหา
ใช่
มันดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ในนั้น
แต่มันก็ไม่มี
ใช่ไหมฮะ <laughs> ไม่รู้เรายังไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มีนะฮะน้องพีทคิดว่าหลุมดำคืออะไรครับ
มันคือหลุมที่ดูดเราได้
หลุมที่ดูดเราได้
แล้วก็มีแรงโน้มถ่วงเยอะมาก
โอ้โหมีแรงดึงดูดมหาศาลอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็สามารถดูดเราเข้าไปได้
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน
อืมนักวิทยาศาสตร์บนโลกเราเนี่ยเพิ่งรู้จักหลุมดำได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะ
ยี่สิบกว่าปีเหรอ
ใช่ครับไม่นานนี้เลยนะฮะตอนพ่อเป็นเด็กๆเนี่ยเรายังไม่รู้จักหลุมดำเลยที่เราไม่รู้จักหลุมดำเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเรามองไม่เห็นหลุมด
ไม่รู้อ่ะ จริงด้วย
เพราะมันชื่อว่าหลุมดำ
ำอืม
เพราะมันสีดำ
น่ะมันเป็นสีดำเลยแล้วมันก็อยู่ในอวกาศ แล้วมันก็อยู่ห่างไกลเรามากแล้วมันก็เป็นสีดำๆมืดๆ
ใช่
พอมันเป็นสีดำมืดๆเราก็เลยมองไม่เห็นมัน
เรามองหายากมาก
ใช่นะฮะ
แต่หลุมดำบางอันก็จะมีสีส้มด้วยนะสีขาวสีส้มด้วย
เหรอฮะโอ้โหเพราะอะไรถึงมีสีออกมาได้ทำไมครับ
อาจจะเป็นเพราะกล้องอินฟราเรดก็ได้ใช่
อืมอาจจะเป็นการถ่ายภาพใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ่ายภาพด้วยกล้องอินฟราเรดอย่างเจมส์เว็บนะซึ่งสามารถถ่ายได้หลากหลายสเปกตรัมมากๆพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
แล้วก็มีหลายสี
ก็สามารถมาปรับสีแล้วก็จะเห็นเป็นหลุมดำได้นะครับ
ว้าว
นะฮะเราถ่ายภาพหลุมดำนะฮะหลุมดำที่เราขึ้นภาพประกอบเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นภาพกราฟิกไม่ใช่ภาพจริง
อ้าว
อ่านะฮะแต่ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้จะเป็นภาพหลุมดำที่ถ่ายได้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศของนักวิทยาศาสตร์
อยากเห็นอ่ะ
ชาวโลกเรานะครับไปดูเลยครับเป็นภาพแรกนี่นะฮะเขาจะเป็นแบบว่ากลมๆเบี้ยวๆหน่อยนึงดูดูไม่สวยเท่าหลุมดำที่เราทำเป็นกราฟิกหลุมดำเกิดจากอะไรครับน้องแพทครับ
เฮ้ย อืม มันเกิดจากดาวดาวฤกษ์ครับ
ดาวฤกษ์
ครับ ตอนที่มัน มันกำลังจะสิ้นชีวิตไปใช่ไหม
ครับ
มันจะรวมกันมากลายเป็นดาวนิวตรอน
ครับผม
และทีนี้มันก็จะระบายความร้อนออกมาเป็นเส้นสองทาง
นี่เป็นเจ็ตออกมา
เป็นเจ็ตออกมาใช่
อ่า แล้วหลังจากนั้นก็จะโนวาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะโนวา
ครับผม
อีก และทีเนี้ย
พอโนวาเสร็จปั๊บคราวนี้แรงสนามความโน้มถ่วงชนะ
มันก็จะดูดกลับมาวูบ
ชนะพลังงานทั้งหมดแล้ว
แล้วก็กลายเป็นหลุมดำ
ฟึบ ดูดเป็นหลุมดำเลย
ก็จะดูดแรงโนวาเข้ามาปุ๊บ
ฟึบ
กลายเป็นหลุมดำ
โอ้โหเป็นหลุมดำเลยนี่อธิบายได้ดีมากๆนะครับ
ว้าว
นี่อันนี้เล่าให้ฟังทุกวันนะฮะมีความจดจำดีมากๆต้องเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวล มหาศาลมากๆ
ใช่มันต้องเยอะมากๆเลย
ถึงจะเกิดหลุมดำ นะถ้าถ้ายกตัวอย่างเวลาเวลาเขาจะยกตัวอย่างว่าดาวฤกษ์ดวงไหน ที่จะต้องมีมวลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ของเราอ่านะฮะโอกาสที่ดาวฤกษ์ดวงนั้นจะเป็นหลุมดำได้นะครับเมื่อเขาสูญสลายตัวเองเมื่อสนามความโน้มถ่วงชนะด้วยพลังทั้งปวงแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นกับดาวฤกษ์ที่มีขนาดและมวล
ใช่
ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรา แปดถึงสิบสี่ เท่า
งั้นดวงอาทิตย์แล้วก็ไม่มีโอกาสสิ
ใช่ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยถ้าถึงวันที่เขาเสื่อมสลายหรือหมดพลังงานเนี่ยโอกาสที่เขาอาจจะโนวาแล้วก็กลายเป็นก๊าซพวยพุ่งออกมาแล้วก็จบแค่นั้น
เยอะมาก
อ่าจบแค่นั้นซึ่งจะเป็นก๊าซที่จะเป็นวัตถุดิบ ให้สำหรับ solar system ใน generation ถัดไป
อือหือ
ถูกไหมฮะ
ในไอ solar system อันต่อไปที่จะอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ไหมครับ
ซึ่งอาจจะไม่มีโลกก็ได้
คนสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่รู้จักหลุมดำเราก็สร้างภาพยนตร์แล้วเราก็จินตนาการกันขึ้นมาว่าหลุมดำเนี่ยมันอาจจะเป็นช่องทางพิเศษที่จะทำให้เราวาร์ปไปอยู่อีกที่หนึ่งของจักรวาลได้ แต่เชื่อไหมครับเรายังไม่เคยมีใครเข้าไปเลยนะครับ
อือหือ ฮะเหรอ
ครับ
พี่นึกว่ามีคนโดนดูดเข้าไปแล้ว
เพราะว่าหลุมดำที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยนะฮะน่าจะอยู่ไกลออกไปประมาณ เป็นร้อยปีแสง
อืม
ใช่
จากทฤษฎีของหลุมดำนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาทฤษฎีของหลุมดำนะครับคือทำความเข้าใจว่าหลุมดำเนี่ยเกิดจากสนามความโน้มถ่วงที่มีพลังมหาศาลมากๆ
อืม
พอดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเนี่ยดูดแม้กระทั่ง ก๊าซหรือว่าวัตถุดิบชุดสุดท้ายของดาวฤกษ์เนี่ยอ่าพอดูดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งควบแน่นกันข้างในแล้วก็เกิดพลังงานเกิดพลังแรงดูดสูงมากขึ้นเรื่อยๆมันทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
นะการ์ดเนี่ยนะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม โอ้
ดูดได้แม้กระทั่งแสงแรงดึงดูดมหาศาลของหลุมดำเนี่ยดูดได้แม้กระทั่งแสงแสงที่หลุดเข้าไปในหลุมดำจะไม่สามารถปล่อยแสงหรือสว่างออกมาได้เลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองหลุมดำไม่เห็น
เพราะมันดูดแสงแล้วถ้าเกิดเราส่องแสงไป
ใช่
แสงแสงออกไปไม่ได้งั้นเร็ว
หามันก็จะไม่มีอะไรเลย
ฮะ
กว่าแสงได้ไหม เร็วกว่าแสงไหม
แม้แต่แสงยังหลุดรอดไม่ได้ นะฮะ
อืม
คำว่าเร็วกว่าแสงเนี่ยเราก็ยังมีความรู้ไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
อื
แต่ทำไมเราถึง
งั้นเราก็ยัง
ม
เห็นหลุมดำเป็นแบบในหนังเป็นเป็นเส้นๆโค้งๆ
ตอบไม่ได้
ใช่มันมีแสงด้วยอ่ะ
กลมๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่า
อ่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษชื่อว่า Event Horizon นี่เป็นรูป
น่าใช่ใช่
อะไรนะ
โค้งๆ
ใช่
เป็นรูปโค้งๆขอบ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 
ใช่พอจำได้อยู่นะคืออะไรนะ ขอบฟ้าเหตุการณ์
ขอบฟ้าเหตุการณ์ สุดยอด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 ไหมสุดยอดนะสุดยอดนะดีใจกับเขาด้วยดีใจด้วย
ขอบฟ้าเหตุการณ์
อ่าขอบฟ้าเหตุการณ์นะฮะที่เราเห็นเป็นเส้นโค้งๆขอบฟ้าเหตุการณ์เนี่ยนะฮะนั่นแหละคือโอกาสสุดท้ายที่แสงกำลังจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำวัตถุทุกอย่างนะฮะสสารทุกอย่างที่โดนแรงดึงดูดของหลุมดำดูดเข้าไปนะจะถูกบิดเบี้ยวเขาเรียกว่า เลนความโค้งของกาลอวกาศ
อืม
ดาวดาวกลมๆหนึ่งดวงเนี่ย ดาวกลมๆหนึ่งดวงเนี่ยดาวฤกษ์หนึ่งดวงเนี่ยพอโดนพอโดนพอไปอยู่ใกล้ๆหลุมดำวงโคจรมาอยู่ใกล้ๆหลุมดำดาวเนี่ยจะเริ่มจากตัวเองเนี่ยบีบตัวเองเป็นเส้นแล้วยืดเข้าไปหา
อือหือ
ใช่นั่นแหละที่เพชรคิด
หลุมดำยืดเข้าไปหาขอบของหลุมดำแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเส้นสว่างๆวิ่งอยู่รอบๆหลุมดำนั่นคือดาวทั้งดวงนะกลายเป็นเส้นอย่างที่พีทบอกว่าเป็นสปาเกตตี้ถึง
อ๋อ
ยาว
เรียกว่าเส้นสปาเกตตี้อ่า
แล้วถ้าเกิดเราหลุดเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
สปาเกตตี้เอฟเฟกต์ หลุดเข้าไปเลยเนี่ย
อือหือ
ก็จะไม่สามารถออกมาได้เลย
อ๋อนั่นคือที่พี่คิดตอนเด็กไง
ใช่ใช่
แล้วนั่นคือทำไมพี่กลัวหลุมดำมาก
นี่คือทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาประเมินขึ้นมาว่า ถ้ามีสิ่งใดหลุดเข้าไปในหลุมดำได้จะไม่สามารถออกมาได้เลยเพราะแม้กระทั่งแสงยังออกมาไม่ได้
แล้วเราจะออกไปได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นวัตถุหรือว่าสสารอย่างอื่นที่มีมวลเนี่ยของที่ไม่มีมวลแล้วเดินทางได้เร็วที่สุดคือแสง แสงยังไม่สามารถเล็ดลอดออกมาจากหลุมดำได้เพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เล็ดลอดออกมาได้ในจักรวาลของเรามีหลุมดำเยอะไหมครับ
และเรามีมวล ผมขอหานิดนึง
เยอะครับ
เยอะมาก
เยอะมากในทุกๆกาแล็กซี่มีหลุมดำนะ
มาตุบ ใช่
อ่าอย่างเราเนี่ยเราอยู่ในกาแล็กซี่อะไรครับ
ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกตรงกลางทางช้างเผือกเนี่ยมีหลุมดำขนาดใหญ่มาก
มิลกี้เวย์
เหรอ
ๆใหญ่แบบมหาศาลเลยแล้วทุกๆกาแล็กซี่ตรงกลางก็จะมีหลุมดำขนาดใหญ่ แล้ว solar system ที่อยู่ในเขตแถวๆนั้นน่ะก็จะค่อยๆถูกดูดเข้าไปใช้เวลาเป็นแบบเป็นล้านปีอ่ะค่อยๆถูกดูดเข้าไปใกล้เข้าไปแล้วก็ดูดเข้าไป สุดท้ายเนี่ยเคยมีคนจินตนาการว่าหลุมดำทุกอันก็จะถูกดูดมารวมกันรวมกันรวมกันแล้วหลุมดำอันสุดท้ายของจักรวาลนี้ เมื่อดูดทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ หลุมดำนั้นก็จะควบแน่นจนเป็นจุดเล็ก
มัน จุดเล็กๆแล้วก็ระเบิดออกมาเป็นบิ๊กแบง
ๆถูกต้อง
ฮะ
นะฮะนี่คือจินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาแต่เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เรายังไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือไม่นะฮะช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับได้เรียนรู้หลุมดำไปแล้วนะครับหลุมดำคือปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่มนุษย์ยังมีความรู้น้อยมากนะฮะไม่มีสิ่งใดหลุดเข้าไปแล้วออกมาได้แล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าข้างในนั้นเป็นรูหนอนจริงหรือไม่หลุดเข้าไปแล้วจะไปโผล่อีกที่หนึ่งจริงหรือไม่ยังต้องมีการพิสูจน์อีกมากมายแต่วันนี้ความรู้ที่เราได้ เป็นแบบที่เราเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้นะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์จบแต่เพียงเท่านี้ไปต่อช่วงที่สองของรายการเลยนั่นก็คือช่วงทันโลกทันเทคครับ
ไป
ทันโลกทันเทค กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับนี่คือช่วงทันโลกทันเทคนะครับหลังจากที่เราจบเรื่องวิทยาศาสตร์ไปแล้วเด็กสองคนนี้ยังไม่เลิกที่จะสาธิตนะครับตอนนี้กำลังสาธิตว่าเขาสองคนเป็นดาวเคราะห์นะครับแล้วก็โคจรรอบดาวฤกษ์ <laughs> เหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยแล้วเอากลับเข้าที่กลับเข้าที่นะฮะเดี๋ยวจะหอบจัดรายการกันโอ้โหนี่นะฮะจริงๆแล้วจัดรายการนั่งนานๆอาจจะเมื่อยอาจจะมีการเมื่อยล้าได้ต้องออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
<laughs> นะฮะอ้าวทันโลกทันเทควันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของ
อินเทอร์เน
อินเทอร์เน็ต็นะ
ต
หลังจากที่ได้รู้แล้วครับว่ากำเนิดอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างไรนะครับ
ใช
มาวัน่นี้เราจะมาเรื่องของอินเทอร์เน็ตในยุคแรกแล้วก็พัฒนาการของอินเทอร์เน็ตว่าเป็นอย่างไรนะครับให้ทายตัวเลขความเร็วของอินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆครับ บอกใบ้ว่าไม่เกินสิบเมกะบิต
ก็จะตอบ
ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเมกะบิตด้วยเป็น K ด้วย <laughs> เป็นกิโลบิตเอามาหนึ่งเลขเอามาหนึ่งเลข
เจ็ดเก้า
ห้า
ห้า ห้ากิโลบิต
ส่วนแพทเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
เยอะ
ความเร็วยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตนะครับ เก้าจุดหก กิโลบิตต่อวินาที
น้อยมาก
น้อยมากๆ
น้อยมาก
น้อยมากๆ เก้าจุดหก กิโลบิตเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยส่งตัวอักษรไปได้แค่ประมาณร้อยกว่าตัวเองอะ
ร้อยกว่าตัวหนึ่งนาที
หนึ่งนาที ช้ามากๆ
งั้นถ้าเกิดพีทงั้นถ้าเกิดพีทพิมพ์มาให้แพท หนึ่งร้อยล้านตัวอย่างเงี้ย
โอ้โหรอเป็นวันเลย <laughs> อินเทอร์เน็ตยุคแรกๆนี่มากับสายโทรศัพท์ เพราะว่าเรามีโทรศัพท์นะ เราเดินสายโทรศัพท์ไปทั่วโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตจะวิ่งไปทั่วโลกได้เลยเนี่ย ไม่ต้องไปเดินสายเคเบิลใหม่
อืม ตอนนั้นยังไม่มี system เหรอ
ใช่ ก็ยังไม่ต้องมีอะไร ก็วิ่งตามสายโทรศัพท์ไปได้เลย
อืม
โดยอุปกรณ์ที่จะแปลงสัญญาณให้เป็นสัญญาณเสียงแล้ววิ่งไปเนี่ย เขาเรียกว่าแฟกซ์โมเด็ม
แฟกซ์โมเด็ม
นะเหมือนส่งแฟกซ์นะเหมือนส่งแฟกซ์ส่งแฟกซ์ก็ส่งข้อความไปคล้ายๆกัน ความเร็วในยุคแรกๆก็ได้ประมาณ เก้าจุดหก กิโลบิตต่อวินาที
เก้าจุดหก กิโลบิต
อืม
ใช่
เก้าจุดหก
ต่อวินาที
ใช่ ใช้เวลาเป็น สิบ ปีเลยนะ กว่าจะพัฒนาความเร็วขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่ง เป็น สิบสี่จุดสี่ กิโลบิต
สิบสี่จุดสี่กิโลบิต
จะมามีความเร็วเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่ง อันนี้เป็นยุคที่พ่อเริ่มเล่นละ พ่อมาละตอนนั้นเริ่มเริ่มเริ่มใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เป็น
เล่มเล่น
แล้วก็เริ่มไปซื้อแฟกซ์โมเด็มมาต่อในที่ทำงาน ตอนนั้นสมัยนั้นต่อได้ สามสิบสามจุดหก
สามสิบสามจุดหก
โอ้ยเยอะมากเลยนะ
สามสิบสามจุดหกเค
เยอะแบบเยอะ
เยอะขึ้นมาเท่าตัวเลยใช่ไหม
เยอะกว่าเดิมอีก เยอะกว่าเดิม
ใช่
แต่ก็ยังช้าอยู่ดี
อีกอ่ะ
โหลดหน้าเว็บเพจนะครับ หน้าเว็บเพจเนี่ยนะฮะ เวลาโหลดมันมันจะวิ่งอย่างเงี้ยปื๊ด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 
อ๋อเหมือนใน Google
อ๋อ
ปื๊ด
Chrome
ปื๊ด สองสามนาทีอ่ะกว่าจะได้หนึ่งหน้า
เหรอ
เปิดเว็บหนึ่งเว็บเนี่ยต้องนั่งรอ ต้องนั่งรอ ทำอะไรได้ก็ทำ มีอะไรทำก็เอามาทำไปก่อน เขียนนู่นเขียนนี่แล้วรอ รอจนกว่ามันจะเสร็จหนึ่งหน้า
โห
สมัยก่อนเนี่ย คนเล่นอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆเนี่ยต้องอดทนมากนะ ต้องนั่งรอหน้าหนึ่งหน้าเนี่ยประมาณสาม สามถึงห้านาที พอถึงยุคที่คนทั่วๆไปนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับ ก็จะเป็นยุคที่เขาพัฒนาความเร็วมาจนถึงขั้น ห้าสิบหก เค
อือหือ
ห้าสิบหกเค
ห้าสิบหกเคเขาจะเรียกเน็ต
ห้าสิบหกเค
ห้าสิบหก เค ผ่านสายโทรศัพท์
อืม
งั้นอย่างนี้ก็พัฒนาตั้งแต่
อ่า
เก้าจุดหก เค
ไล่มาเรื่อยเป็น ยี่สิบ ปีอะ ยุคสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะมาถึง
โอ้โห
ห้าสิบหก เค ได้ แล้วอันเนี้ย
ยี่สิบปีเลยเหรอ
คนทั่วไปเริ่มใช้ละ คนทั่วไปเริ่มใช้ละ
โอ้ my god
สมัยก่อนตอนต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องเชื่อมต่อนะ แล้วมันต่อตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่าเขาคิดเป็นนาที อินเทอร์เน็ตเนี่ยคิดตังค์เป็นนาที ทุกวันนี้จ่ายเป็นเดือนเหมาเปิดทิ้งไว้ตลอดถูกไหมครับ
โอ้โห
แต่สมัยก่อนเนี่ยจะใช้ทีนึงต้องมาเชื่อมต่อต้องมา connect กันทีนึง เวลาเชื่อมต่อ connect เนี่ยมันจะมีเสียงของแฟกซ์โมเด็ม มันจะดัง
ตี
มันจะดังปี๊ปูปี๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลองฟังเสียง ให้ลองฟังเสียงต้นฉบับดูนะ เนี่ยเป็นเสียงแบบนี้ ปี๊ปูนี่อย่างงี้
อืม
แบบนี้เลยแบบนี้เลยเห็นไหมอ่าเนี่ยโอ้ต่อนานมากสมัยก่อนกว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตได้กว่าจะโหลดมาแต่ละหน้าได้ช้ามากเขาจึงพยายามที่จะพัฒนาอินเทอร์เน็ตให้มีความเร็วเพิ่มขึ้น นะจาก ห้าสิบหก เค นะ ระดับธุรกิจเลยเบิ้ลเส้นสองเส้นวิ่งคู่กันได้ความเร็วสูงสุด ห้าสิบหก เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปดเลยเห
ร้อยยี่สิบแปด
อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
รอ
อ
โอ้
จบจาก
เยอะกว่า
ืม
ยุคนั้นปุ๊บเนี่ยสายโทรศัพท์เนี่ยเป็นสายทองแดงไม่สามารถเร็วกว่านี้ได้แล้วก็ทุกวันนี้ไม่ไม่สามารถเร็วกว่า
เดิม
ห้าสิบหก เค หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ได้แล้วเต็มที่เท่านั้นเลยใช่ไหมฮะ
เลยต้องหาวัสดุอื่น
ต้องหาวัสดุอื่นถูกต้องเป็นสายเคเบิล
อ๋อสายเคเบิล
เป็นสายเคเบิลเขาเรียกว่าเคเบิลโมเด็ม
เคเบิลโมเด็ม
เคเบิลโมเด็ม
นะ เคเบิลโมเด็มเคเบิลโมเด็มได้ความเร็ว สองร้อยเจ็ดสิบ เค ต่อวิ
โอ้
โอ้โห
ตั้งแต่เก้า
แล้วจนกระทั่งถึงยุคหนึ่งที่เขาพัฒนาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงขึ้นมาได้
อืม
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยยุคแรกๆเขาเรียกว่า เอ ดี เอส แอล
เอ ดี เอส แอล
อ่านะฮะเป็นวิธีการบีบอัดการเข้ารหัสโดยที่ใช้สายโทรศัพท์เส้นเดิมนะแต่คราวนี้เราสามารถทำความเร็วได้ถึง สิบสอง เมกต่อวินาที
สิบสองเมก
สิบสองเมกก็
เฮ้ย เยอะ
จากสองร้อยเจ็ดสิบ
คือ
ขึ้น
เค อ่ะ กระโดดมาเป็นหนึ่ง หนึ่งเมกกระโดดมันเป็นสองเมกแล้วก็เริ่มความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นสิบ
หนึ่งเมกเท่ากับหนึ่งพัน
ใช่ หนึ่งพัน เค
หนึ่งหมื่นสองพันเมก
ใช่ หนึ่งหมื่นสองพัน เค ต่อวินาที
เมก
หนึ่งหมื่นสองพันเค ต่อวินาที
อืม จนกระทั่งเรามาถึงยุคของ ไฟเบอร์ออปติกใยแก้วนำแสง
ไฟเบอร์ออก
ไฟเบอร์ออปติก
นี่ทุกวันนี้นะเป็นไฟเบอร์ออปติกใยแก้วนำแสง
ฮะ อย่าแก้น้ำแสงเหรอ
อืม
อ่าเป็นเส้นเป็นสายเหมือนสายไฟธรรมดาครับแต่ข้างในเนี่ยเป็นแท่งแก้ว
ไปข้างแท่นแก้วเหรอ
เป็นแท่งแก้วแล้วยิงแสงผ่านเข้ามาแทนคือแทนที่เราจะแปลงสัญญาณข้อมูลเนี่ยจากเดิมเป็นเสียงแปลงสัญญาณเป็นความถี่ไฟฟ้าแทนใช่ไหม
อ๋อ อือ อือฮึ
ตอนหลังเราเปลี่ยนเป็นแสงเลย
ก็พุ่งเข้ามาผ่านแก้ว
ใช่
ติ้ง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 
ผ่านเส้นแก้ววิ่งไปตุ๊ดๆๆมาจนถึงบ้านเราทุกวันนี้เน็ตที่บ้านอย่างที่บ้านเราที่ใช้อยู่เนี่ยความเร็วเท่าไหร่รู้ไหมครับ หนึ่งกิกะบิต ต่อวินาที
โหหนึ่งกิกะบิตเป็นพัน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันเมกหนึ่งล้าน
เท่าไหร่อ่ะ
เค
หนึ่งล้านเค
หนึ่งล้าน เค
เยอะกว่าเดิมเท่าไหร่
ตอนแรกเก้า
อ่ะนั่นนะ
ตอนนี้ล้าน
อ่าทุกวันนี้เท่ากับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรามีอินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง หนึ่งล้านเท่า
ใช่
ช่วงหน้ายังมีเนื้อหาในรายการต่อนะครับช่วงที่สามของเราระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เรารู้แล้วว่าอินเทอร์เน็ตพัฒนาการตั้งแต่ เก้าจุดหก เค มาจนถึงปัจจุบันหนึ่งกิกะบิตเนี่ยมีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่าเลยโอ
ใช
หนึ่งล้าน่
่
ย
เท่า
อ่ะไปชมช่วงที่สามต่อกันเลยครับ ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้จะมาเตือนภัยเรื่องของ call center
คอลเซ็นเตอร์
อ๋อ call center
เคยเคยเจอไหมครับคุณเคยเจอไหมครับ
เคยครับ
อันนี้ถือว่าเป็น phishing ยุคใหม่แล้วสมัยใหม่เลยทุกวันนี้ทุกคนกำลังเผชิญกันอยู่เลย
ใช่ ใช่
นะฮะเคยเจอไหม call center
เคย
ลักษณะเป็นยังไงครับ
เขาก็จะโทรมาหาเรา
นี่
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะบอกว่ามีพัสดุตกค้างค่ะ ต้องจ่ายตังมา
<laughs>
สองพันห้าร้อย บาทเพื่อให้พัสดุกลับมาส่งต่อได้
ใช่
อือหือ
นะฮะแล้วพีทตอบเขาว่าไงครับ
ผมไม่มีตังค์
พีท
ไม่มีตังค์
ค่าส่งสองพันห้าร้อยบาท
โอ้โหต้องเป็นพัสดุที่แบบว่าชิ้นใหญ่มากนะน้ำหนักเยอะมาก
โห ใช่
นะฮะแล้วพีทตอบเขาว่าไม่มีตังค์แล้วเขาว่าไงต่อครับ
เขาก็วางสายไปเลย
เขาก็วางสายไปเลยแม้แต่เด็กเล็กๆแบบนี้นะครับยังโดน call center บุกเคยสงสัยไหมว่าเขารู้เบอร์เราได้ยังไง
แล้วก็ ไม่รู้อ่ะ
เขาไม่น่าจะกดสุ่มเขาน่าจะรู้เบอร์เราแล้ว
จริง
เขามาขัด
ก็ตั้งใจโทรมาหาเรา
เขามาขัดระหว่างการโทรของเราหรือเปล่า
ใช่ไหม
กับเพื่อนของเราอย่างเงี้ย
เคยเคยคิดเคยคิดโอ้เขาแทรกเข้ามาได้ด้วยขนาดนั้นเลยเหรอไม่น่าได้ไม่น่าได้
หืมเก่ง
อาจจะเหมือนที่คุณพ่อเคยพูดตอนนั้นไง
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
แบบ กำลังคุยกันทาง แก้วอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ ตัดสายเอาสายตัวเองมาต่อฟังด้วย
อ่า ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า call center ได้เบอร์เรามาจากไหนนะครับอันดับแรกคือเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับทุกคนเนี่ย
เบอร์อะไรโอเค
เราต้องเคยครั้งหนึ่งที่พิมพ์ลงไปในข้อความหรือไปกรอกในใบสมัครอะไรก็ตามแต่
อือฮึ
ใส่ ชื่อและเบอร์โทรของคุณเข้าไป
อืมจริงด้วยพี่เคยทำ
อ่านะ ทุกคนต้องมีประสบการณ์แบบนี้หนึ่งครั้งแน่นอนถ้าคนที่ไม่เคยส่งเบอร์ให้ใครเลยถ้าคุณถ้าคุณมีเบอร์โทรศัพท์หนึ่งเบอร์แล้วคุณไม่เคยบอกใครเลยว่าเบอร์นั้นเบอร์นั้นจะเป็นเบอร์ที่ไม่มีทาง call center รู้จักได้
จริงเหรอ
ใช่ทีนี้
Oh my god
หมายเลขเบอร์โทรเหล่านั้นหลุดไปถึง call center ได้ยังไง
ได้ไง
อ่าอธิบายแบบนี้ครับ
อืม
call center เนี่ยเขาจะรับซื้อข้อมูล
รับซื้อข้อมูลรับซื้อเหรอ
รับซื้อข้อมูลใช่จะมีคนเนี่ยที่แอบเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปขายให้พวก call center อีกทีหนึ่ง
งั้นสมมุติเราพิมพ์เบอร์โทรให้เพื่อนเราเงี้ยเพื่อนเราอาจจะทรยศเราโดยการเอาเบอร์โทรเราไปขาย
อ่า เพื่อนเราอาจจะไม่เคยไม่นั่นแต่เขาอาจจะไปเจอหลักฐานการคุยกันของเรา
โอ้
แอปแชทตัวนั้นอาจจะไม่ได้เข้ารหัส แล้วเขาก็ใช้โปรแกรม Sniff Sniff คือโปรแกรมที่ดักอยู่บน network แล้วก็ดักตัวหนังสือทั้งหมดที่คนพิมพ์หากันอย่างในโซเชียลเนี่ยใน
หื ม
Facebook เนี่ยบางทีคนคุยกันคนตั้งชื่อ Facebook แล้วก็ใส่เบอร์โทรเอาไว้ด้วยเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ย
อ่ะ
มันสามารถเป็นบอทวิ่งมาในอินเทอร์เน็ต วิ่งเข้าไปใน Facebook วิ่งเข้าไปในแอปแชท เสร็จแล้วก็สแกนตัวหนังสือทั้งหมดออกมาได้ตัวเลขออกมาด้วย เอาทั้งหมดนี้มารวบรวมกันเป็นหมายเลขโทรศัพท์และชื่อคนเป็นล้านล้านคนแล้วเอาไปขายให้
เลขออกมาด้วย
call center
โอ้โห
พอได้มาแล้วเนี่ย call center เขาก็จะเอาเบอร์เหล่านั้นเนี่ยมาให้พนักงานเขาอะโทร โทรมาหาเราอ่าซึ่งเขาก็จะมาด้วยรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมีอะไรบ้างนะ
อืม
เป็นยังไงนะ
หลอก
เบอร์โทร
พัสดุตกค้าง
อ่าเป็นเป็นพัสดุตกค้างอันนี้ขึ้นมาถึงก็ขึ้นมาเลย ไปรษณีย์ไทยก่อนมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ไปรษณีย์ไทย
โอ้ โห
<laughs> ใช่ไหมฮะทำไมคนถึงหลงเชื่อ call center เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาอาจจะเก็บตังค์ปลายทาง
อืม
<laughs> สั่งของเก็บตังค์ปลายทาง
ใช่
เป็นมาอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆไม่ใช่แต่จริงๆไม่ใช่
เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
อ๋อ
อ่าคนส่วนใหญ่หลงเชื่อ
ก็ได้
call center หรือว่า phishing หลอกลวงพวกนี้เพราะ
เขาสั่งของเยอะอะ
เพราะเขาตั้งสติไม่ทันนะคนอาจจะเป็นห่วงของที่สั่งว่ากลัวจะไม่ได้
อืม
คืออาจจะมีของจริงๆที่เขาสั่งอยู่แล้วเป็นของที่เขาอยากได้มากๆพอโทรมาบอกว่าเนี่ยมีพัสดุตกค้าง
แล้วมันก็แพง
ด้วยความและด้วยความที่คนเราเนี่ยส่วนใหญ่คนโดนหลอกเนี่ย จะไม่ทันตั้งสติแล้วจะตกใจ
อือฮึ
อ่ามันดูเหมือนเป็นเรื่องด่วนถูกไหมครับ
อือฮึ
มันดูเหมือนเป็นเรื่องด่วนก็ ก็อุ้ยพัสดุตกค้างอุ้ยน่าจะเป็นของที่เราสั่งไว้แน่เลยเราอยากได้ด้วยต้องทำยังไงคะต้องทำยังไงคะอ๋อต้องโอนเงินมานะครับเราก็ไปโอนเงินให้เขา
อ๋อ
แล้วเราก็โดนหลอกคนส่วนใหญ่เวลาโดนหลอกเนี่ยจะตั้งสติไม่ทัน
อืม
คนที่โดนหลอกเนี่ยนะเขาจะคิดไม่ทัน พอคิดไม่ทันเนี่ยก็ทำลงไป นะพอทำลงไปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะก็สูญเสียเงินไปเรียบร้อย
เยอะด้วย
เยอะเลย นะ
ใช่
นี่
แต่แพทไม่โดนเพราะแพทไม่มีตังค์
<laughs> ระวังภัยไซเบอร์วันนี้จะเล่าถึงขบวนการการทำงานของ call center นะครับว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนบ้างในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะมากนะฮะจะเป็นแบบมาจากธนาคารมาจากสถานีตำรวจ มาจากกองสืบสวนโอ้เยอะแยะเต็มไปหมด นะฮะ เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยนะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกันคือทำให้เราตกใจแล้วก็ทำให้เรา กลัวแล้วเราก็ต้องรีบไปโอนเงินให้เขานะฮะ
กลัว ใช่
หลังจากเกิดโดนหลอกไปแล้ว เราจะไปตามจับคนเหล่านี้ได้ไหมและวิธีป้องกันวิธีการแก้จะต้องทำอย่างไร เราจะคุยเรื่องนี้กันในระวังภัยไซเบอร์ตอนหน้าสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วอ่านะฮะบอกเพื่อนๆครับว่าอยากรู้ต้องรอสัปดาห์หน้าครับ
อ้า ว อยากรู้ต้องรอสัปดาห์หน้าครับ
อยากรู้รอสัปดาห์หน้านะครับ
อ่านะฮะเอ้าเราไปชมช่วงที่สี่ของรายการครับนั่นก็คือคิด
คิด
ทัน
ทันไอที
ทันไอทีไปเลย
ไอทีไปครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วทีมงานคิสทันไอทีได้นำเสนอถึงเคล็ดลับการค้นหาพรสวรรค์ของลูกในตอนที่หนึ่งกันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้ยังคงมีเคล็ดลับการค้นหาพรสวรรค์ของลูกตอนที่สองมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย คอยสนับสนุนและให้กำลังใจอยู่เสมอเคล็ดลับในการค้นหาพรสวรรค์ของลูกที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจและแรงผลักดันจากพ่อแม่ผู้ปกครองความตั้งใจที่จะสนับสนุนลูกอย่างเต็มที่จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆที่จะกล้าก้าวออกไปข้างหน้าและค้นหาตัวตนค้นหาสิ่งที่ชอบหรือพรสวรรค์ของตนเอง ครอบครัวคือหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของสังคมซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาอย่างเข้มแข็งและมีความสุขควรเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เลือกสิ่งที่เขาอยากจะทำอย่างเต็มที่โดยที่คอยเฝ้าดูอยู่เคียงข้างให้เขารู้สึกอุ่นใจเมื่อต้องการหันกลับมาขอความช่วยเหลือผิดพลาดก็แค่เรียนรู้จากความล้มเหลวสอนลูกให้อย่ากลัวที่จะล้มเหลวอย่ากลัวความผิดพลาดแล้วเก็บความผิดพลาดนั้นมาเรียนรู้เป็นประสบการณ์เพราะชีวิตของคนเรานั้นย่อมต้องเจออุปสรรคและปัญหาอยู่ตลอดเวลา การปรับตัวและอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านี้จึงเป็นทักษะที่สำคัญซึ่งเด็กๆควรเรียนรู้ไว้หากมัวแต่กลัวที่จะพลาดเราก็ไม่อาจเริ่มต้นทำอะไรได้สักอย่างเลยเมื่อไม่ได้ลงมือทำก็ไม่เกิดการฝึกฝนหรือเรียนรู้จากประสบการณ์และที่สำคัญคือพ่อแม่ต้องไม่กดดันลูกจนเกินไปจนลูกหวาดกลัวไปหมดให้เวลาเต็มที่ไม่กดดันทุกความสำเร็จต่างก็ต้องใช้เวลาและมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมของมันไม่ควรรีบร้อนหรือกดดันบีบบังคับให้ลูกของคุณต้องทำกิจกรรมมากมายเพื่อค้นหาตัวตนหรือมุ่งไปสู่การเป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดโดยหลงลืมที่จะมองความต้องการหรือความสุขของลูกอาจทำให้เด็กๆเกิดความเครียดท้อหรือกลายเป็นปมในใจของเด็กได้มันพูดคุยสื่อสารกันในครอบครัวและเอาใจใส่กันและกันด้วยความรักความอบอุ่นซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้เด็กๆเติบโตมาอย่างเข้มแข็งและมีความสุขการที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองอย่างเราสนับสนุนให้ลูกมีความสามารถตามการค้นหาพรสวรรค์เด่นของเขานั้นนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตเด็กในปัจจุบันแล้วยังส่งผลดีอย่างมากต่อการเห็นคุณค่าตนเองของลูกรักเมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่นและถ้าเรายังคงสนับสนุนเขาต่อไปอย่างสม่ำเสมอเด็กๆก็สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขและมีความแข็งแกร่งในการใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขอีกด้วยและทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับในการค้นหาพรสวรรค์ของลูกที่คุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวสามารถลองนำไปปรับใช้กันตามความเหมาะสมได้
ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในรายการ Smart Kids เด็กไฮเทค
Smart Kids เด็กไฮเทค
เวลามีน้อยนะครับกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับ
ใช
ค่ะ
ติดตามต่อในสั่ปดาห์หน้านะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของรายการด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้แล้วก็มี Facebook Page นะครับให้แนะนำติชมรายการได้ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล เข้าไปพูดคุยหรือว่าสอบถามอยากดูเรื่องอะไรแนะนำรายการได้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมมาพบกันกับพวกเรานะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาง่ายๆนะครับ เฉพาะทางช้างเผือกเราเนี่ยมีดาวทั้งหมดเกินล้านล้านดวง
โอ้ จริงเหรอ
ใช่ เฉพาะเฉพาะทางช้างเผือกอย่างเดียวแล้วเรามี เรามีกาแล็กซี่เป็นแสนแสนกาแล็กซี่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยหรือว่าในเอกภพทั้งหมดเนี่ยแทบจะประมาณไม่ได้เลย
อืม อืม
พอเรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วนะครับเราก็พัฒนาคอนเทนต์ของเราเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ยุคแรกๆนะครับเราจะเรียกยุค เว็บไซต์หรือว่าบริการต่างๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยในยุคแรกๆเราจะเรียกว่าเว็บ หนึ่งจุดศูนย์
หนึ่งจุดศูนย์แล้วมีสองจุดศูนย์ไหม
ใช่ มีครับ ทุกวันนี้อยู่ สองจุดศูนย์ แล้วเรากำลังจะไปยุคสามจุดศูนย์
สาม
ในอนาคตอันใกล้นี้
แล้วยุคสามจุดศูนย์มันจะมีโฮโลแกรมไหม
อ่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีก็ได้อ่านะฮะเอา หนึ่งจุดศูนย์ ก่อน เคยโทรกลับไหมเคยโทรกลับ call center ไหมเป็นเบอร์เนี้ย
อ๋อเคย
โทรกลับไปเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะรับสายแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ call center บางคนโมโหไงโมโห call center อยากแค้นอยากจะโทรกลับไปด่า โทรกลับไปอีกทีนึงเป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้แล้วคนนั้นก็ไม่ใช่ call center แล้วหรอถ้าเราเผลอไปตำหนิเขาหรือไปต่อว่าเขาเนี่ยเขาก็งงไปเลย
เราโดนจับได้ด้วย
ตอนนั้น
ใช่เขาดำเนินคดีเราได้ด้วยถูกไหมครับ
ตอนนั้นพีทลองโทรกลับไปหา call center
ครับ
แล้วเขาก็ไม่รับสาย
อ่าโทรไปไม่ติด
ใช่